สวัสดีครับครูเอ็มนะครับอยู่ในเรื่องของการแยกตัวประกอบนะครับดีกรีสอง ของม สองนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของที่ว่าหน้า x กำลังสองหรือค่า a นะครับไม่เป็นหนึ่งนะครับไม่เป็นหนึ่งนะไม่เป็นหนึ่งในที่นี้คือเป็นตัวเลขอื่นๆนะครับเป็นจำนวนเต็มนะครับเต็มบวกเต็มลบ คุณครูได้อธิบายตัวอย่าง อันแรกไปแล้วเนาะตัวแรกไปนะครับก็คือนักเรียนต้องพิจารณาจากหลังไปหน้าเหมือนเดิมครับพิจารณาจากด้านหลังเหมือนเดิมหัวข้อที่ สองจุดสาม นี้จะพูดถึงที่ตัวพจน์หลังเป็นบวก ตัวพจน์หลังเป็นบวกแสดงว่าเครื่องหมายต้องเหมือนกันถูกไหมครับเหมือนกันมีสองแบบคือบวกทั้งคู่หรือไม่ก็ลบทั้งคู่จะรู้ได้ไงครับว่าเป็นบวกทั้งคู่หรือลบทั้งคู่ให้ดูที่พจน์กลางถ้าพจน์กลางเป็นบวกแสดงว่าบวกทั้งคู่ถ้าพจน์กลางเป็นลบแสดงว่าลบทั้งคู่ครับโอเคนะหลักในการพิจารณานะครับ ก็มีการจับคู่โอเค อ่ะเรามาลุยในตัวอย่างที่สองกันนะครับใครที่ยังไม่คล่องหรือไม่เข้าใจนะครับนักเรียนสามารถย้อนดูคลิปก่อนหน้าที่เป็นตอนแรก ของเรื่องนี้ได้นะครับ มาดูข้อที่สองกันเลยดีกว่านะครับข้อที่สอง ข้อที่สองนะครับบอก หก เอ็กซ์ กำลังสอง บวก ยี่สิบห้า เอ็กซ์ บวก สิบสี่ เท่ากับ ทีนี้ครับก็พิจารณาครับด้านหลังเป็นบวกแสดงว่าสองวงเล็บเครื่องหมายเหมือนกันหรือต่างกันครับ เหมือนกันหรือต่างกัน เหมือนกันถูกไหมครับเหมือนกันในที่นี้ต้องดูครับว่าเป็นบวกทั้งคู่หรือว่าลบทั้งคู่ เป็นบวกทั้งคู่ดูจากไหนครับดูที่พจน์กลางเครื่องหมายเหมือนกัน เครื่องหมายเหมือนกันใช่ไหมครับเป็นบวกเหมือนกันดูที่พจน์กลางนั่นแสดงว่าหนูก็เขียน x โดยเว้นที่ไว้นิดนึงนะครับสำหรับเขียนตัวเลขหนึ่งตัว x บวกเว้นที่นิดนึง x บวก เว้นที่นิดนึงนะครับนิดนึงนะครับสำหรับการเขียนตัวเลขหนึ่งตัว โอเคจากนั้นครับถัดมาทางไหนเอ่ยแยกตัวประกอบทั้งตัวหลังแล้วก็ตัวหน้าตัวเลขนะครับแยกตัวประกอบทั้งพจน์หลังแล้วก็สัมประสิทธิ์ของพจน์หน้าโอเคนะมาเริ่มกันเลยครับแยกตัวประกอบสิบสี่ ก็เวลาแยกแยกให้ครบทุกคู่ทุกคู่นะครับหนึ่งคูณสิบสี่ สองคูณเจ็ด สามมีไหม สามมีไหมไม่มี นะครับสามคูณสิบสี่มี สี่มีไหม ไม่มี ห้ามีไหม ไม่มี หกมีไหม ไม่มี เจ็ดก็เป็นเจ็ด สอง เจ็ด สอง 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 เจ็ด เจ็ด สองเหมือนกันไม่เอา แค่นี้หมดนะครับโอเคถัดมาต่อ ขอขยายนิดนึง เพื่อในการทด ครับทดอะไรนักเรียนย้อนดูได้นะนะหก ก็จะมีหนึ่ง หก สอง สาม การแยกพวกนี้นักเรียนน่าจะคล่องนะครับโอเค เสร็จปุ๊บทำไงครับจับคู่ครับจับคู่จับคู่ข้อแนะนำของครูนะครับในคลิปที่แล้วคลิปที่แล้วครูแนะนำไปแล้วคือสีชมพูตัวนี้ให้เขียนด้วยปากกาแล้วเวลานักเรียนลองทำแบบฝึกหัดเองอ่ะ นักเรียนจับคู่แล้วใช้ดินสอถ้ามันไม่ถูกคู่หรือมันไม่ใช่นักเรียนได้ลบได้อย่างสะดวก โอเคนะทีนี้ครับก็มา จับคู่ครับทดลองก่อนทดลองจับคู่ก่อนทดลองก่อน ลองก่อน ลองก่อน ขอลองนี้ครับหนึ่ง หนึ่งจับคู่กับหนึ่ง ได้หนึ่งหกจับคู่กับสิบสี่ คูณกัน เวลาเราจับคู่นะครับเราต้องคูณกันนะ เมื่อจับคู่คูณกันปุ๊บผลลัพธ์จะต้องมาทำไมกันครับต้องมาบวกกันผลลัพธ์ต้องมาบวกกันแล้วได้ยี่สิบห้ากูถามว่าจับคู่แค่นี้มองด้วยสายตาหกคูณสิบสี่เนี่ย เกินยี่สิบห้าไหมครับเนี่ยไหนต้องมาบวกอีกหนึ่งอีกเกินอีกใช่ไหมครับ ถูกไหมไม่เชื่อหนูลองดูก็ได้ครับเนี่ยมาคูณกันแล้วได้แปดสิบสี่ แล้วหนูต้องเอาสองตัวเนี้ยผลบวกไอ้ผลคูณเนี้ยบวกกัน บวกกันเห็นคู่วงนะครับต้องบวกกันแล้วต้องได้ยี่สิบห้ามันได้ไหมไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนคู่ครับ เปลี่ยนคู่สลับแบบนี้ก่อนครับหกคูณหนึ่ง ได้หก หนึ่งคูณสิบสี่ ได้สิบสี่ แล้วก็เอาผลคูณตัวนี้ครับนำมาบวกกันสังเกตว่าสัญลักษณ์แล้วก็เครื่องหมายทุกตัวมีความหมายนะเห็นไหมว่าต้องนำมาบวกกัน นำมาบวกกันแล้วต้องได้ยี่สิบห้าบวกกันได้ยี่สิบห้าไหม ไม่ได้ถูกไหมครับเพราะมันได้ยี่สิบเนาะเพราะนั้นก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนคู่ มาคู่ล่างบ้างสองจับคู่กับหนึ่ง คูณกันได้สอง สามคูณกับสิบสี่ ได้เท่าไหร่ครับ เกินไหม ดูด้วยสายตาก็น่าจะเกินเนาะเพราะว่าอันนี้สามคูณหนึ่งก็ได้สามสิบกว่าๆแล้วเกือบสี่สิบถูกไหมครับ มันมันเกือบได้สี่สิบมันได้เกือบสี่สิบถูกไหมแต่นี้เอาแค่ยี่สิบห้าเองเพราะนั้นมองด้วยสายตาแล้วไม่ใช่เปลี่ยน เปลี่ยนก็สลับก่อนครับเอาสามคู่นี้บ้าง สามคู่หนึ่ง สองคู่สิบสี่ ได้ไหมสามหนึ่งสาม อันนี้ได้ยี่สิบแปดเกินถูกไหมครับเปลี่ยน หมดแล้วใช่ไหมอ่าต่อมาครับกลับมาเดิมหนึ่งกับ หลักในการวนการจับคู่แล้วแต่นักเรียนเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ครูคือ หนึ่งหกคู่กับอันนี้ คู่กับอันนี้ นะครับแล้วก็มาอันนี้คู่กับอันนี้อันนี้เอ๊ะหนึ่งหกคู่กับนี้นี้ ประมาณนี้จับคู่ครบทุกคู่ครับจับคู่ครบทุกคู่ โอเค ครับในการกระบวนการลองนะครับให้นักเรียนลองให้อย่างเป็นระบบนะครับจับคู่เป็นระบบนะทีนี้ครับเดี๋ยวครู จับอย่างนี้นะ ครูเอาสองไปคู่กับ เอาคู่นี้ครับอ่ะมองด้วยสายตา มองด้วยสายตาหรือพิจารณาคิดในใจก็ได้ครับสองคูณสองเป็นสี่ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด โอเคก็นี้บวกกัน ได้ยี่สิบห้านะครับในการจับคู่รองนะครับให้นักเรียนจับคู่อย่างเป็นระบบ แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับหรือนักเรียนทดลองจับคู่เล่นๆด้วยสายตานะครับด้วยสายตาคืออาจจะต้องคิดในใจนิดนึงนะครับอย่างเช่นเนี่ยหนึ่ง หกกับสิบสี่นะคงไม่น่าจับกันเพราะมันต้องเกินยี่สิบห้าถูกไหมครับเพราะว่าผลคูณต้องบวกกัน บวกกันแล้วได้ยี่สิบห้าอย่างเงี้ยเพราะนั้นครูก็ลองดูอันนี้ได้แล้วเนาะเพราะนั้น สี่กับยี่สิบเอ็ดบวกกันแล้วได้ยี่สิบห้าแสดงว่าเราจับคู่ถูกแล้ว เมื่อเราจับคู่ถูกแล้วครับมาดูครับสองกับสามคืออยู่คู่หน้าใช่ไหมการอยู่คู่หน้าคือเนี่ยครับแบ่งครึ่งอันนี้ข้างหน้าอันนี้ข้างหลัง โอเคนะง่ายๆเลยสองกับสามครับใส่เลยครับสอง สาม สอง สาม สองครับสามครับ จำการจับได้ไหมการจับเป็นหม้อแบบนี้ครับนี่ปึ๊บนี่ ปึ๊บ แรกๆนักเรียนอาจจะเขียนก็ได้ครับหลังๆก็คือมองเป็นภาพมีภาพในหัว โอเคไหมสองคู่กับใครครับดูที่เส้นที่เราทดไว้ตรงนี้สองคู่กับใครครับสองคู่กับ สอง เห็นไหมครับใส่สอง ใส่สอง สามคู่กับใครครับสามคู่กับใครครับก็ดูสามคู่กับ เจ็ดใส่เจ็ดครับ เสร็จ แค่นี้โอเคนะครับบรรทัดเดียวต่อแต่ว่ากระบวนการคิดตรงนี้นักเรียนต้องมีการทดมีการอะไรนิดหนึ่งโอเคนะน่าจะได้นะครับมาสู้ๆต่อตัวอย่างที่สาม ข้อที่สาม ห้า เอ็กซ์ กำลังสองลบ ยี่สิบเอ็ด เอ็กซ์ บวกสี่ขอกรอกโจทย์ก่อนนะครับ ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ ยี่สิบเอ็ด เอ็กซ์ บวกสี่ เท่ากับ เหมือนเดิมครับพิจารณาจากหลังมาหน้าครับพิจารณาจากหลังมาหน้าข้างหลังเป็นบวกแสดงว่าสองวงเล็บเครื่องหมายเหมือนกันหรือต่างกันครับ เหมือนกันเหมือนกันที่นี้มีบวกทั้งคู่กับลบทั้งคู่จะรู้ได้ไงครับว่าเป็นบวกทั้งคู่หรือลบทั้งคู่ให้ดูที่พจน์กลางพจน์กลางเป็นลบแสดงว่าลบทั้งคู่เขียนเว้นที่เล็กน้อย เขียนด้วยการเว้นที่ด้านหน้าเล็กน้อย เขียนด้วยการเว้นที่ด้านหน้าเล็กน้อยโอเคจากนั้นครับแยกตัวประกอบตัวหลังแยกตัวประกอบตัวหลัง ตัวประกอบตัวหลังครับแยกออกมาเป็นมีอะไรบ้าง หนึ่ง สี่ สอง สอง ถูกไหมมีแค่นี้เนาะ อ่ะห้าครับแยกตัวประกอบตัวหน้าครับห้าก็มีแค่คู่เดียวคือหนึ่งกับห้า อันนี้น่ารักช่วยเราเยอะนิดนึงนะครับมีหน้ามีคู่เดียวข้างหลังมีสองคู่ โอเคลองจับคู่ครับจับคู่อย่างไรให้บวกกันแล้วได้ยี่สิบเอ็ดจับคู่คูณกันเวลาจับคู่คือเอามาคูณกันนะจับคู่คูณกันจากนั้นเอาผลคูณมาบวกกันต้องได้ยี่สิบเอ็ด คุณครูขอคิดไวนิดนึงเนาะทักษะสื่อจำนวนนะครับ ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งอ่ะได้ยี่สิบเอ็ดพอดีเลยเห็นไหมงั้นแสดงว่าถูกคู่แล้วเอ้าบังเอิญบังเอิญ เห็นไหม อ่ะเอาไหนนะหนึ่งคูณกับจับคู่กับหนึ่งคือหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง ห้าจับคู่กับสี่ ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบเวลาหนูโยงเส้นนะอย่าโยงให้มัน พันกันมากนะครับหรือให้มันทับจำนวนมันดูไม่เรียบร้อยนะครับเวลานักเรียนกลับมาอ่านทบทวนแล้วเนี่ยจะงงเองนะครับ กลับมาอ่านเองในสมุดนะหรือถ้าจะกลับมาดูคลิปอีกทีก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ นะ ทีนี้ครับได้คู่เรียบร้อยเนาะก็คือตัวเลขนะครับเนี่ยที่เป็นผลคูณเนี่ยบวกกันสังเกตนะสัญลักษณ์บวกกันแล้วได้ยี่สิบเอ็ด ครบจบเสร็จนิดเสร็จปุ๊บดูครับด้านหน้าเป็นหนึ่งกับ ห้าด้านหน้าเป็นหนึ่งกับห้าใส่หนึ่งกับห้าครับ ด้านหน้าเป็นหนึ่งกับห้าใส่หนึ่งกับห้าใส่ หนึ่งใส่ ห้าบางคนบอกครูครับหนึ่งหน้าตัวแปรไม่เขียน ได้ครับนักเรียนถ้าเข้าใจถ้าเข้าใจนักเรียนไม่เขียนเลยก็ได้นักเรียนไม่เขียนหนึ่งก็ได้นะโอเคไหมแต่ในนี้ครูขอทำละเอียดก่อนในขั้นถัดไปครูไม่เขียนละ ครูขอทำละเอียดก่อนให้มองว่าคือนี่ไงหนึ่งกับห้าหนึ่งกับห้า โอเคนะครับจากนั้นครับเขียนโยงเส้นไว้นิดนึง ให้รู้ว่าอะไรคู่กันครับนี่ครับเป็นรูปเรือรูปหม้ออะไรว่าไป โอเคนะอ่ะทีนี้ครับก็ดูครับหนึ่งคู่กับใครครับ หนึ่งคู่กับ หนึ่งคู่กับใคร หนึ่งคู่กับหนึ่งเอาหนึ่งไปใส่ตามเส้นเลยครับ หนึ่งคู่กับหนึ่งครับ จากนั้นครับห้าครับห้า คู่กับใครครับ ห้าคู่กับ สี่นำสี่มาใส่ครับ อ่ะ ทีนี้อย่างที่บอกครับนักเรียนบอกมาแล้วว่า หนึ่งหน้าตัวแปรไม่เขียนไม่นิยมเขียนเพราะนั้นก็ตอบให้มันสวยงามตามท้องเรื่องครับก็ตอบ x ลบสี่คูณกับ ห้า x ลบหนึ่ง ถ้าในข้อสอบหนูเจอคำตอบเป็น ห้า x ลบหนึ่ง คูณกับ x ลบสี่ไม่ต้องตื่นตกใจนะครับมีสมบัติสลับที่การ คูณโอเคนะมีสมบัติสลับที่การคูณนะครับไม่ต้องตกใจนะ โอเคครับมาอีกสักข้อหนึ่งครับเพื่อความเข้าใจ อย่างยิ่งยวดข้อที่สี่ นะใครทำได้ลองทำไปก่อนเลยนะครับใครทำได้ลองทำไปก่อนเลยนะ มาข้อที่สี่คือ เก้า x กำลังสองลบ หก x บวกหนึ่งเท่ากับ เท่ากับ พิจารณาครับด้านหลังเป็นบวกแสดงว่าเครื่องหมายเหมือนกันเหมือนกันในที่นี้มีสองอย่างคือบวกทั้งคู่หรือไม่ก็ลบทั้งคู่จะรู้ได้ไงว่าเป็นบวกทั้งคู่ลบทั้งคู่ให้ดูที่พจน์ กลางพจน์กลางเป็นลบแสดงว่าลบทั้งคู่ x ลบวงเล็บเว้นด้านหน้านิดนึง x ลบ เล็บปิด เว้นด้านหน้านิดนึงเพื่อให้สามารถเขียนตัวเลขได้เวลาเราเติม จากนั้นไงต่อครับแยกตัวประกอบด้านหลังกับด้านหน้า หนึ่งครับสบายยิ้มได้เลยครับมีคู่เดียวคือหนึ่งกับ หนึ่ง เวลานักเรียนเจอจำนวนเฉพาะเนี่ยนักเรียนจะยิ้มได้เลยครับถ้าใครทำโจทย์บ่อยๆโอเคนะหนึ่งกับหนึ่งครับต่อมาเก้าครับด้านหน้ามีเยอะนะเนี่ยเก้า มีเยอะสองคู่เองก็คือหนึ่งคู่กับเก้าหนึ่งคูณเก้าได้เก้า สามคูณสาม โอเคนะ เสร็จปุ๊บทำไงครับลองจับคู่ดูครับว่าคู่กันยังไงเวลาจับคู่ให้เอามาคูณกันไอ้ที่คู่เนี้ยหนึ่งเก้าคู่กับหนึ่งเนี้ยคือมาคูณกันได้เก้าคูณกันเสร็จปุ๊บ จับสองคู่ จากนั้นนำผลลัพธ์มาบวกกันผลลัพธ์ต้องได้หก นำมาบวกกันผลลัพธ์ต้องได้หกเพราะนั้นลองครับลอง ลอง ลองเลย ลองนะ นี้ถ้าสมมติครูเอาเก้าคู่กับหนึ่งนี่ได้เก้า ไม่น่าได้เนาะได้หนึ่งบวกกันได้สิบไม่ถูกก็ต้องเอาแค่หก เปลี่ยนคู่ใหม่ครับเอาเก้าคูณหนึ่งนี่มันเท่าเดิม ถูกไหมเหมือนกันผลลัพธ์ไม่ต่างกันเลยอ่ะอันนี้ครับสามคูณหนึ่ง ได้สาม สามคูณหนึ่ง ได้สามอ่ะเจอแล้วนี่ครับ เพราะนั้น คู่นี้ครับสาม คู่กับหนึ่งได้สาม สามคู่กับหนึ่งนี่ ได้สาม สองตัวนี้ที่เป็นผลคูณนำมาบวกกันแล้วเนี่ยมันได้หก แสดงว่าคู่นี้เราจับถูกแล้ว เราจับถูกแล้วเพราะนั้นก็ ดูด้านหน้าครับด้านหน้าเป็นสามกับสามอ่ะใส่สามกับสามครับ สามกับสาม ด้านหน้าเนาะด้านหน้าเป็นสามกับสามก็สามกับสาม จากนั้นก็ แบบนี้ครับ ฟืบฟืบอ่ะ แรกจะเขียนอยู่นะครับด้านหลังเด็กๆไม่ต้องเขียนก็ได้เนาะอ่ะ ดูครับสามคู่กับใครสามอันแรกเนี่ยคู่กับใครคู่ใครเอ่ยกับสามอันแรกคู่กับหนึ่งใส่หนึ่ง สามอันที่สอง คู่กับใครสามอันที่สองคู่กับใคร คู่กับหนึ่งก็ใส่หนึ่ง เอ๊ครูครับทำไมสองวงเล็บนี้เหมือนกันเลยครูครับเหมือนกันถ้าเหมือนกันนักเรียนตอบแบบ ที่แบบนี้ก็ได้นะแบบ ตอบแบบนี้ก็ได้เลยไม่ว่ากัน โอเคแต่ตอบแบบนี้ก็จะสวยไปอีกแบบ นะครับ มันเป็นสองก้อนเหมือนกันถูกไหมครับสองก้อนเหมือนกันแล้วมันคูณกันอยู่ สองก้อนเหมือนกันคูณกันอยู่เปลี่ยนเป็นอะไรได้ เป็นยกกำลังสอง ลบหนึ่ง ยกกำลังสอง โอเคลักษณะนี้ครับเสริมไว้เดี๋ยวนักเรียนได้เรียนในหัวข้อถัดๆไปก็คือ เราเรียกว่ากำลังสองสมบูรณ์ ลักษณะนี้เราเรียกว่าพหุนามที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์ เรียกว่าพหุนามที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์โอเค เพราะนั้นเด็กๆเราลองไปหาทำแบบฝึกหัดดูได้นะครับไม่ยากเนาะเพราะนั้นต้องมีทักษะเชิงจำนวนแล้วก็คิดเลขให้ไวนิดหนึ่งถ้าคิดไม่ไวไม่เป็นไรครับ ค่อยๆทำค่อยๆทำค่อยๆทำค่อยๆทด ใจเย็นในการทำทำบ่อยๆทำซ้ำๆ เดี๋ยวหนูก็เก่งเองโอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ